สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาโชว์สเต็ปในการเปิดยันนะครับ ใบเดียวได้ SSR ตัวใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะทำได้หรือไม่นะครับ เร็วแรงดุดันไม่เกรงใจใคร Rubitd onmyoji จัดไป ผมจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ว่าเปิดยันแค่ใบเดียวได้ SSR ตัวใหม่ทำกันยังไง เขียนชื่อช่องผมไปครับ
よ、と、社、会、人、列、在、前。
ช่องผมมันเฮง
急急如律。
แม่น ไม่เกรงใจใคร โอ้เดี๋ยวดวงดี แม่นยำ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร โอเมจิ และบิทชาแนล
祈る人々よ、悲しむことはない。私が四季をまた巡らせるから。